วันนี้นะคะทุกคนค่ะขอให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานขอโชคลาภจากองค์ปู่องค์ย่านะคะ วันนี้ไหว้องค์ปู่องค์ย่ากันนะคะวันนี้เป็นวันดีนะทุกคนนะคะ เออ ให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานนะคะคุณผู้ชม เข้ามาแล้วนะคะขอกดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอปังๆนะคะงวดนี้ปังๆนะคะงวดนี้ยังไงปังแน่นอนมั่นอกมั่นใจมากเลยว่ายังไงมีสองแน่นอนแต่เดี๋ยวมาเทียบเคียงกับเลขธูปกันดูนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าวันนี้เป็นวันขอทรัพย์พญานาคครูบาอาจารย์ นะคะจะเมตตาในชีวิตของเราทุกคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะทุกคนค่ะวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆเลยนะคะเป็นวันขอทรัพย์พญานาคนะคะทุกคนถวายเครื่องสักการะบูชาแด่องค์พญานาคราชเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้นะคะขออัญเชิญเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พญานาคราชเจ้าปู่เจ้าย่านะคะองค์พญานาคทุกตระกูลทุกพระองค์นะคะทั้งเอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ดีทั้งไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ดีขอให้ท่านทั้งหลายนะคะโปรดเมตตามาชุมนุมสนับสนุนลูกหลานนะคะเปิดตาของลูกหลานเปิดดวงลูกหลานทุกคนนะคะได้นำเลขธูปนี้ไปเสี่ยงโชคลุ้นโชคกันนะคะส่วนแนวทางรัฐบาลไทยเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวเปิดให้ดูกันนะคะทุกคนค่ะ ยังไงงวดเนี้ยชอบเลขสองนะคะงวดนี้คือชอบเลขสองเคาะฟันไปแล้วเลขสองนะคะแต่ถ้าใครชอบเลขธูป นะคะยังไงใครที่ชอบเลขธูปนะคะ <coughs> ก็ลองเอาไปลุ้นโชคเสี่ยงโชคกันดูเผื่อซื้อทันนะคะอาจจะไม่ได้ตรงกับเลขอั้น <coughs> นะคะ งวดนี้เจ้ามือไม่ได้อั้นของเลขอาจารย์ไอติมนะคะเออเรามีโอกาสได้ซื้อกันแบบรัวๆแน่นอนนะคะเจ้ามือหลายๆคนก็คือแบบว่าชะล่าใจละนะคะเออพองวดที่แล้วเราไม่เข้าเราอาบน้ำปลาร้ากันไปนะคะงวดนี้นะคะเจ้ามือหลายๆเจ้าหลายๆพื้นที่ชะล่าใจกับเลขของไอติมมากๆเพราะฉะนั้นก็คือถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ซื้อโดยที่เราไม่ได้เจอเลขอันนะคะนี่คือเลขธูปรัฐบาลไทยฝันได้หกหนึ่งใช่ไหมคะขอให้ฝันเป็นจริง นะคะทุกคนค่ะใครชอบแนวทางของไอติมก็คือตามแนวทางเลยถ้าใครที่ชอบแบบว่าเลขธูปตามเลขธูปนะคะ เพราะว่าสองเนี่ยคือของไอติมนะก็คือจะฟันฟันฟันสองตัวล่าง <coughs> สองตัวล่างเนี่ยคือชอบเลขสองแต่เลขธูปเราไม่แน่นะฮะอาจจะมาแบบ สามตัวบนอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนค่ะลองลุ้นกันดูนะคะ เลขสองเนี่ยคือชอบสองตัวล่างชอบสองทางเลยนะคะ
ชอบเลย
เลขของไอติมก็คือทุกคนค่ะต้องระมัดระวังในเรื่องของช่องปลอมด้วยนะคะเพราะว่า แนวทางรัฐบาลไทยของไอติมคือมีแค่แนวทางเดียวใบเดียวเท่านั้นนะคะให้แล้วให้เลยไม่มีการเปลี่ยนแปลง นะคะให้แล้วให้เลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นก็คือถ้าใครที่เห็นแปลกแนวไปไปกว่าเลขสองก็ อ่าให้ทราบไว้เลยนะคะว่าว่ากลุ่มปลอมเขาสร้างขึ้นนะรัฐบาลไทยของไอติมนะคะนี่จะเป็นตัวนี้
นี่จะเป็น
แคปหน้าจอนะคะ นี่คือรัฐบาลไทยหนึ่งกันยายนนะคะ หกหนึ่งห้าหรือเปล่า เข้ากลุ่มด่วนเลยทุกคนค่ะลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่มเลยนะคะขอพลังในการเพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านสวัสดีด้วยนะคะสวัสดีทาง
ล่างนะคะ
อ่าบ้านฟ้าแล้วก็สวัสดีทาง อ่า TikTok ด้วยนะคะ TikTok แล้วก็บ้านฟ้านะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะทั้งสองช่องทางนะคะวันที่หนึ่งกันยายนนะคะเราจะมีลุ้นในเรื่องของอะไรเราจะมีลุ้นกันในเรื่องของการ challenge ขี้ควายกัน นะคะเพราะว่ามั่นอกมั่นใจมากๆมั่นอกมั่นใจ เราจะลุ้นเราจะมีการทำ challenge กันในเรื่องของการ ทาขี้ควายกันนะคะทุกคนค่ะ <laughs> สวัสดีทางช่องทาง TikTok ด้วยนะคะสวัสดีด้วยนะคะเออสวัสดีหนึ่งร้อยคนดูนะคะ ทางบ้านฟ้า สองพัน คนดูสวัสดีด้วยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ธูปที่จุดได้วันนี้ ทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากมายคุณธนภัทรนะคะรัก love love เช่นเดียวกัน ฝากกดติดตามด้วยนะคะทางช่องทาง TikTok นะคะช่องทางนี้อย่างที่บอกว่าช่องทางจริงนะคะรทบหนึ่งกยของเรานะคะให้ไปแล้วนะคะสำหรับช่องทาง TikTok อยู่หน้าอยู่หน้าช่องเรียบร้อยนะคะช่องทาง TikTok อยู่หน้าช่องขอพลังในการกดติดตามด้วยคุณผู้ชมค่ะห้าร้อยเจ็ดสิบคนดูสำหรับช่องทาง TikTok นะคะแล้วก็ช่องทางของบ้านฟ้าเองเราก็ สองพันหนึ่งร้อย คนดู นะคะ ธูปเราจุดได้ หกหนึ่งเจ็ด ปื๊ดหกหนึ่งเจ็ด นะคะธูปธูปเราจุดได้หกหนึ่งเจ็ดนะ ธูปเราจุดได้หกหนึ่งเจ็ดนะคะ มันกลับกล้องยังไงอะ ทุกคนธูปเราจุดได้หกหนึ่งเจ็ด สองพันคนดูนะคะทางบ้านฟ้านะคะลิงก์ด้านล่างนะคะ เออเก้าร้อยคนดูธูปเราจุดได้หกหนึ่งเจ็ดคุณผู้ชม อืม ขนมไทยค่ะ ขนมไทยหนึ่งกย ขนมไทยหนึ่งกยได้ หก หก หนึ่ง เจ็ด ขอดูเลขทูปหน่อยใช่ไหม มันมันกลับกล้องยังไงวะคอปเตอร์ <laughs> ฉันกลับกล้องไม่เป็นเธอนะคะ
ไม่เคยทำได้
ไม่เคยทำได้เลย มันมันมันกดตรงไหนอ่ะ มันกดตรงไหนคะเนี้ย สวัสดีนะคะสวัสดีด้วยนะคะ หกหนึ่งเจ็ดใช่ไหม หกหนึ่งเจ็ดนะคะหกหนึ่งเจ็ดนะเออ เลิศนะคะกดติดตามหน่อยทุกคนค่ะ เออ โอเคโอเคทุกคนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวไอติม ถ่ายภาพให้ดูกดติดตามไว้ก่อนทุกคนค่ะกดติดตามช่องนี้ไว้ก่อนเลยนะคะทั้งสองช่องทางนะคะกดติดตามไว้ให้หน่อยนะคะทุกคนค่ะ นะคะ สวัสดีด้วยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่ เดี๋ยวไอติมมาไลฟ์สดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวเอาภาพมาฝากกันโอเคไหม นะคะทางช่องทาง TikTok เดี๋ยวไอติมเอาภาพมาฝากกันอันนี้ช่องจริงใช่ไหมช่องจริงค่ะนะคะขนมไทยของเราจุดธูปด้วย หกหนึ่งเจ็ด เออเลิศนะคะเดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะกลับกล้องไม่เป็นโทษทีนะคะทุกคนค่ะนะคะเดี๋ยวจบไลฟ์สดทางช่องทาง TikTok ก่อน <laughs> มันมันอันนั้นไม่เป็นน่ะ
มันกลับมองไม่ได้
เออใช่ เฮ้ อ่ะทุกคนนะคะนี่นะคะธูปนะคะ โอเคทุกคนขอให้เฮงๆปังๆนะคะสำหรับการจุดธูปรัฐบาลไทยในค่ำคืนนี้นะคะใครชอบเลขธูปตามเลขธูปใครชอบแนวทางรัฐบาลไทยก็ตามแนวทางรัฐบาลไทยได้เลยนะคะเพราะรอบนี้คือฟันที่เลขสองนะคะสองสามสองสามสองสามสองสองสองเจ็ดสองหก เออ ขอให้มีสองนะคะอะไรก็ได้ขอให้มีสองนะคะเฮงๆปังๆนะทุกคนนะคะไปแล้วสวัสดีค่ะทุกคน